สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องจูจุ๊บหกสามเก้าห้า แนวทางเลขเด็ดค่ะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันนะคะ ขอย้อนไปดูแนวทางหวยฮานอยของเมื่อวานก่อนนะคะ พร้อมกับผลการออกรางวัลหวยฮานอยทั้งสามนะคะ ว่าออกอะไรกันบ้างนะ เมื่อวานนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ แอดให้เน้นวิ่งรูดเด่นเจ็ดรองสี่นะคะ เรามาดูฮานอยพิเศษค่ะ สามตัวบนออกหกสามสามล่างออกศูนย์สอง ไม่เข้านะคะ บนล่าง ฮานอยปกตินะคะ บนออกเก้าศูนย์สี่ ล่างออกสี่ศูนย์ค่ะ มาสี่ก่อนเลยนะคะ มาตัววิ่งตัวรองนะคะ ทีนี้ดูเลขเจาะ มีศูนย์สี่สี่ศูนย์หรือเปล่า เลขเจาะแอดไม่ได้เจาะไว้นะคะ ก็จะเข้าวิ่งแล้วก็เข้ารูดนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใด รูดสี่ก็เข้าเช่นกันนะคะ แต่ตัวเจาะไม่มีนะ ส่วนล่างออกสี่ศูนย์ก็ตัวกลับของศูนย์สี่ค่ะ ก็เข้าวิ่งรูดเช่นกันนะคะ มาตัววิ่ง ตัวรองออกเลขซ้ำกันค่ะ แต่ออกกลับกันนะ ก็ ตัวเจาะแอดไม่ได้เจาะสี่ศูนย์ศูนย์สี่อะไรไว้เลยนะคะ ก็อันนี้หลุดไปเนาะ ก็คือเข้าแค่วิ่งรูดนะคะ ใครวิ่งใครรูดนี้เข้าเลยค่ะ บนล่างนะคะ อย่างที่แอดเคยเน้นนะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลัก เพราะว่าตัวเจาะบางครั้งก็ไม่ได้มาเสมอไปนะคะ อ่ะฮานอย วี พี สามตัวบนออกศูนย์ห้าหกล่างออกหกแปดก็ไม่เข้าเนาะ อันนี้หลุดสรุปแล้วนะคะ เอ่อ เข้าแค่ฮานอยปกตินะคะ ในสูตรที่หนึ่ง เอ่อ เข้าวิ่งรูดศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะ วิ่งรูดสี่ค่ะ ออกศูนย์สี่สี่ศูนย์บนล่างนะคะ ก็ยังไงก็ผิดถูกขออภัยด้วยนะคะ เลขเจาะไม่เข้านะ แอดก็ขออภัยด้วยนะ แต่ก็เข้าตัววิ่งตัวรูดอยู่นะคะ แต่เจ็ดไม่มานะ มาสี่ตัวเดียวนะคะ วิ่งตัววิ่งตัวรูด ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่โชคดี ถ้าตามมาถึงฮานอยปกติและได้วิ่งรูดสีนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็มารับชมสูตรที่สองพร้อมกับแนวทาง ผลรางวัล ของหวยฮานอยทั้งสามกันต่อเลยนะคะ มารับชมสูตรที่สองของเมื่อวานพร้อมกับผลออกรางวัลทั้งสามฮานอยกันต่อเลยนะคะ ก็ ชุดวินสองตัวนะคะอ๋อเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นมาดูชุดวินสามตัวก่อนนะคะ ว่ามันเข้าไหม ฮานอยพิเศษออกหกสามสามค่ะ อ่าอันนี้ไม่เข้าเนาะ ถ้ามามาตัวซ้ำกันก็จะถือว่าไม่เข้านะคะ เพราะว่าแอดวางแนวทางเป็นตัวเดียวนะ เลขละตัวค่ะ ฮานอยปกติเก้าศูนย์สี่ไม่เข้า วี ไอ พี ศูนย์ห้าหก ไม่เข้านะคะสามตัววินสามตัวไม่เข้านะ อ่ะทีนี้เรามาดู วินสองตัวนะคะ ฮานอยพิเศษสามบนออกสามสามล่างออกศูนย์สอง อ่ะเราก็มาเช็คศูนย์สองก่อนค่ะว่ามีไหมไม่มีก็ไม่เข้า ฮานอยปกติ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ไม่มีนะคะ ฮานอย วี ไอ พี ห้าหกหกแปด มีห้ามีหก อ่า จับชุดวินได้หกจับชุดวินหกห้านะคะออกตัวกลับนะ หกแปดไม่มี สองตัวเข้าห้าหก แล้วก็เน้นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษมี หกห้าคือตัวนี้นะคะ ก็เข้านะ แต่ต้องกลับนะคะถ้าไม่กลับนี้ก็คือไม่เข้านะไม่ถูกนะคะต้องกลับด้วยนะคะ ก็สรุปแล้วนะคะในสูตรที่สองเนี่ยก็เข้าอยู่ค่ะแต่เข้าแค่ฮานอยเดียวคือฮานอย วี ไอ พี มาสองตัวบนตัวกลับนะคะออกห้าหกนะคะ อ่า เอ่อสองฮานอยนี้หลุดเนาะไม่เข้าเข้าตัวเดียวนะส่วนวินสามตัวไม่เข้านะคะ ก็ยังไงก็เลขมีเข้ามีหลุดได้นะคะผิดถูกแอดก็ขออภัยด้วยนะ ก็ผลรางวัลทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองก็ ยังเข้าดีอยู่ค่ะ สูตรหนึ่งแอดเน้นวิ่งรูดนะก็คือยังเข้าอยู่ถึงจะไม่เข้าตัวเจาะก็ยังเข้าตัววิ่งตัวรูดอยู่นะคะ ยังไงก็ ขออภัยด้วยนะถ้ามีเอ่อเกิดการผิดพลาดประการใดนะคะเลขก็มีเข้ามีหลุดได้นะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่โชคดีด้วยนะคะถ้าได้ เอ่อ เสี่ยงโชคตัวนี้ค่ะหกห้าเนี่ย ถ้าถ้าเกิดเลือกตัวที่ชอบนะเป็นตัวนี้นะก็ตามถึงฮานอย วี ไอ พี ก็ถือว่าเข้าเช่นกันค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็ยังไงก็ตามมารับชมแนวทางทั้งสองสูตรทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองของวันนี้กันต่อเลยนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยงวดวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ของวันนี้กันต่อเลยนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะสูตรนี้เน้นวิ่งรูดตัวเจาะค่ะ แนวทางวันนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งนะ เน้นวิ่งรูดเด่นห้ารองศูนย์ค่ะ ก็จะมี ชุดเจาะทั้งหมดเก้าชุดนะคะ แบ่งเป็น ตัวเด่นนะคะ มีทั้งหมดสามชุด ตัวรองมีสามชุด ตัวกันมีทั้งหมดสามชุดเช่นกันค่ะ รวมทั้งหมดเก้านะ ก็ตัวเด่นก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก ตัวรองนะคะมี ศูนย์สอง ศูนย์แปด เอ้ย ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์แปด ตัวกันนะคะ มี ห้าแปด ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์เก้า ค่ะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ ออกมาเพียงสี่ชุด ดึงมาจากเก้าชุดนี้นะคะ ตัวที่ชอบนะคะ มี ห้าสี่ ศูนย์หก ห้าแปด และ ศูนย์เก้า ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางสูตรที่หนึ่งเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ อย่าลืมนะคะ แอดเน้น วิ่งรูดนี้นะคะ ตามนี้นะ แต่ก็ เลขเจาะนี้ก็ตามนี้เช่นกันค่ะ ถ้าชอบน้อยชุดก็ตามแอดเลยนะคะ แต่ถ้าจะชอบตัวใดตัวหนึ่งจากเก้าชุดนี้ก็ได้เลือกเอาค่ะ ถ้าชอบตัวไหน หรือจะชอบทั้งหมดนี้ก็แล้วแต่ความชอบความพอใจ ของท่านผู้ชมแต่ละบุคคลนะคะ ก็ยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะในสูตรที่หนึ่งนะ ก็เรามารับชมแนวทางสูตรที่สองกันต่อเลยนะคะ แนวทางในสูตรที่สองนี้นะคะ แอดจะเน้น ชุดวินสองตัวเป็นหลักนะคะ ถ้าจะวินสามตัวท่านผู้ชมก็จับวินกันเอาเองได้นะคะ แอดจะ จับวินแค่สอง สองตัวให้เท่านั้นนะคะ ก็ดึงมาจากเลขหกตัวในตารางวัดดวงนี้นะคะ ก็มีเลขศูนย์ เลขแปด เลขสอง เลขเก้า เลขหนึ่ง และเลขสามค่ะ จับชุดวินมาแล้วนี่ก็จะได้ทั้งหมด สิบห้า สิบห้า ชุดนะคะ มีทั้งหมด ห้า แถวนะ แอดก็จะจับไล่มาแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะ เรามาดูกันค่ะว่ามีเลขอะไรบ้าง แถวที่หนึ่งนะคะ มี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ สาม ค่ะ แถวที่สองนะคะ มี แปด สอง แปด เก้า แปด หนึ่ง และ แปด สาม ค่ะ แถวที่สามนะคะ มี สอง เก้า สอง หนึ่ง และ สอง สาม แถวที่สี่ มี เก้า หนึ่ง และ เก้า สาม แถวสุดท้ายนะคะ แถวที่ห้า มี หนึ่ง สาม ค่ะ ก็ได้ทั้งหมด ชุดวินทั้งหมด สิบห้า ชุดนะคะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษ ดึงมาจาก สิบห้า ชุดนี้ออกมาเพียง หก ชุดเท่านั้นนะคะ ที่ชอบนะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบตามแอดก็ได้นะ แต่แอดจะดึงมาให้แค่ หก ชุดเพื่อให้น้อย เหลือให้น้อยชุดลงนะคะ หก อุ๊ย หกชุดนะคะ ดึงมาจาก สิบห้า ชุดนี้นะ มี ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า แปด สาม สอง สาม เก้า หนึ่ง และ หนึ่ง สาม ค่ะ อ่า หกชุดนี้เป็นชุดที่แอดเน้นชอบเป็นพิเศษนะคะ ก็ท่านผู้ชมชอบตามแอดก็ตามนี้เลย ถ้าไม่ชอบชอบทั้ง สิบห้า ตัวก็ตามนี้ หรือจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ตัวใดตัวหนึ่งที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แนวทางทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสอง ก็ยังไงก็ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดกันได้นะคะ เรามาลุ้นกันละกันค่ะว่า เย็นนี้แนวทางทั้งสองสูตรของแอดนะคะ สูตรไหนจะเข้า สูตรไหนจะหลุดนะคะ สูตรไหนจะปัง ก็ยังไงก็ เรามาลุ้นกันนะคะ แอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชค หวยฮานอยทั้งสามฮานอยนะคะ ก็คือฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย วี ไอ พี ค่ะ นอกเหนือจากสามฮานอย ท่านผู้ชมก็สามารถนำไปเสี่ยงโชคฮานอยอื่นๆได้นะคะ เพราะอาจจะมีนอกเหนือจากตรงนี้อีก ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะ ถ้าชอบแนวทางทั้งสองสูตรนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรหนึ่งหรือสูตรสองนะคะ แอดรบกวนด้วยนะคะ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดลงคลิปมาใหม่ๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปของแอดกันนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้เข้ามารับชมและติดตาม ช่องแนวทางเลขเด็ดของแอดกันด้วยนะคะ ยังไงก็เข้ามารับชมกันได้ทุกวันเลยนะคะ เพราะแอดได้วางแนวทางให้ทุกวันนะคะ ก็หวยฮานอยออกทุกวันค่ะ ยังไงก็จะมาเจอ มาพบเจอเสียงแอดได้ทุกวันเลยนะคะ ก็ ถ้าไม่ชอบเสียงโชคก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันได้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชม แนวทางหวยฮานอยในวันนี้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้เรามาลุ้นกันนะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ